สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าวันนี้เรามาเจอกันในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้กับฐานอะไรคะ
นิทานหรรษาพาสุขใจ
อ่าเมื่อเช้านี้คุณครูไปยืนที่ประตูเพื่อรอรับเด็กๆในช่วงเช้า สังเกตเห็นเด็กๆหลายคนเลยรู้จักสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนเดินเข้ามาโรงเรียน แสดงว่าเด็กๆทำตัวเป็นยังไงคะแบบนั้น
เด็กดี
อ่าเป็นเด็กดี
ครับ
การที่เราแสดงความเคารพพ่อแม่เป็นสิ่งที่ดีนะคะอ่าทีนี้นอกจากนั้นคุณครูก็เห็นเพื่อนเราบางคน ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของที่ตลาด ถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนั้นไหมคะ
ทำครับ
เอ๊ะทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะคะ เพราะอะไรคะ
อยากได้ตังค์เยอะๆค่ะ กลัวแม่เหนื่อยกลัวพ่อแม่เหนื่อยครับ
โอ้กลัวพ่อแม่เหนื่อยอยากได้ตังค์เยอะๆ มีอีกไหมคะ ใครจะตอบอะไรอีกไหม มีใครจะตอบอะไรอีกไหมคะ ทำไมเราต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน
รักแม่
รักแม่ก็เลยช่วยเหลือใช่ไหมคะ อ่า ดีมากเลย วันนี้คุณครูก็มีเพลงเพลงหนึ่งเกี่ยวกับความรักของพ่อแม่ ที่มีต่อลูก พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอ้โห เยี่ยมมากเลย เอาเด็กๆมองไปที่จอ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร นา ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็อย่ามัวรังรอ ทดแท
เพลงที่จบลงไปชื่อเพลงอะไรคะใครรู้บ้าง
ใครหนอ
เอ๊ะใครหนอคือใครนะ ใครคะ
ความรักความผูกพันของครอบครัว
ใครคะ อ่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่านอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเราพี่น้องแล้ว บางบ้านบางครอบครัวมีใครอยู่อีกคะ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายก็จะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมาอีก ทีนี้การที่เราจะมีครอบครัวที่มีความสุข เราต้องปฏิบัติตัวยังไงคะ
ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือทำตัวให้
ดี
ทำตัวให้ดีให้น่ารักใช่ไหมคะ
ทำงานบ้านช่วยพ่อ
อ่าเยี่ยมมากเลย วันนี้นอกจากคุณครูมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ฟังแล้ว ยังมีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับความรักของแม่และลูกมาให้เด็กๆฟังด้วย อยากฟังไหมคะ
อยากค่ะ
อ่าเดี๋ยวฟังนิทานจบแล้วเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะนั่งเรียบร้อยตั้งใจฟัง ถ้าคุยกันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องในนิทาน
ไม่ได้
ตอบไม่ได้โอ้โหเยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิในการ
ฟังนิทาน
นิทานเรื่องนี้ ให้เด็กๆตั้งชื่อเอง ตั้งชื่อเองไว้ในใจของตัวเอง เริ่มแล้วนะคะ ณทุ่งกว้างใหญ่แห่งนี้ มีแม่วัวกับลูกวัวสองตัวกำลังเลาะเล็มหญ้าอยู่อย่างมีความสุข แม่วัวได้เอ่ยกับลูกวัวว่า ลูกจ๋าลูกจ๋ามาทางนี้เร็ว มีอะไรเหรอจ๊ะแม่จ๋า แถวนี้เต็มไปด้วยอันตราย ลูกต้องระวังตัวให้ดีนะจ้ะแม่หนูจะระวังตัว แต่ด้วยความเพลิดเพลินทำให้แม่วัวกับลูกวัวได้เดินห่างจากกันออกไป ในขณะนั้นเอง ก็ได้มีเจ้าเสือใจร้ายแอบซุ่มมองดูอยู่ ฮ่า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 ข้าคือเจ้าเสือใจร้าย วันนี้มีเหยื่อมาให้ข้ากินถึงที่ แต่เอ ระหว่างแม่วัวกับลูกวัวข้าจะกินตัวไหนก่อนดีนะอืมอ๋อกินแม่วัวดีกว่า เพราะตัวอ้วนใหญ่ท่าทางจะอิ่มกว่า เมื่อเจ้าเสือคิดได้ดังนั้น ก็ค่อยๆย่องย่องย่องไปย่องย่องไปใกล้แม่วัว ว้าว ว้ายตายแล้วเจ้าเสือใจร้าย แม่วัววิ่งหนีสุดชีวิต แต่ด้วยความอ่อนล้าทำให้แม่วัวล้มลง และอ้อนวอนขอชีวิต พี่เสือจ๋าพี่เสือจ๋าอย่ากินข้าเลยนะ ไม่ได้หรอกข้าอดอาหารมาหลายมื้อแล้ว วันนี้ข้าจะกินเจ้าให้พุงกางไปเลย ข้าขอร้อง อย่ากินข้าเลยข้ามีลูกน้อยต้องคอยเลี้ยงดู มันไม่ใช่เรื่องของข้า วันนี้ยังไงก็ต้องกินเจ้าให้ได้ ข้าขอโอกาส ให้ข้าได้กลับไปบอกลาลูกสักครั้ง แล้วข้าจะรีบกลับมาเป็นอาหารของท่านนะจ๊ะ แล้วข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไง เกิดเจ้าหนีไปแล้วข้าจะได้กินอะไรล่ะเนี่ย จริงๆจ้ะ จริงๆข้าสัญญาว่าจะกลับมาเมื่อบอกลาลูกแล้ว อืม ก็ได้ เดี๋ยวจะลองเชื่อเจ้าดูสักครั้ง ข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้ รีบไปบอกลาลูกแล้วรีบกลับมา แม่วัวได้ร้องเรียกหาลูก ลูกวัวก็ร้องเรียกหาแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า แม่อยู่ไหนจ๊ะ ลูกจ๋า แม่อยู่นี่จ้ะ แม่หายไปไหนมาจ๊ะ หนูคิดถึงแม่ โอ้ลูก แม่โดนพี่เสือจับตัวไป แม่จะต้องไปเป็นอาหารของพี่เสือนะ ไม่นะแม่ไม่ หนูไม่ให้แม่ไป หนูไม่ให้แม่ตาย ไม่ได้หรอกลูก แม่สัญญากับพี่เสือไว้แล้ว ว่าแม่จะต้องมาล่ำลาลูก แล้วต้องกลับไปเป็นอาหารของพี่เสือ ต่อไปนี้ลูกต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ไม่นะแม่ เอาอย่างนี้ดีกว่า หนูจะไปเป็นอาหารของพี่เสือแทนแม่เองนะ แม่ไม่ต้องตาย หนูจะตายแทนแม่เอง ขณะนั้น พี่เสือใจร้ายก็แอบซุ่มมองดูอยู่ ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงรู้สึกสงสาร เอ ทำไมเจ้าวัวน้อยตัวนี้ ถึงมีความรักความกตัญญูต่อแม่ขนาดนี้นะ แล้วเจ้าแม่วัวก็เหมือนกัน ช่างมีความซื่อสัตย์ รู้จักรักษาคำพูด อืม น่าสงสารสิจริงเลย อ้าวหยุดร้องไห้ได้แล้ว พวกเจ้าทั้งสองตัว เอาเป็นว่าข้าเปลี่ยนใจแล้ว พวกเจ้ารีบหนีไป ลูกเจ้าช่างเป็นเด็กดี มีความรักความกตัญญูยอมตายแทนแม่ได้ แล้วเจ้าแม่วัว เจ้าก็มีความซื่อสัตย์รักษาคำพูด เอาเป็นว่าข้าเปลี่ยนใจแล้วนะ ให้พวกเจ้าทั้งสองตัวรีบหนีไป ขอบคุณนะจ๊ะพี่เสือจ๋าขอบคุณจ้ะ แล้วแม่วัวกับลูกวัวก็รีบกลับไปที่ถ้ำของตัวเอง แม่วัวได้เอ่ยกับลูกวัวว่า เป็นเพราะความรัก ความกตัญญูของลูกแท้ๆเลย ที่ทำให้เรารอดตาย แม่ก็เหมือนกันจ้ะ แม่เป็นแม่วัวที่รักษาคำพูดมีความซื่อสัตย์เราทั้งสองตัวก็เลยได้อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข นิทานจบแล้วค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เด็กๆ มีความรู้สึกไงต่อนิทานเรื่องนี้ อ่ะ
รักแม่
รักแม่
ไม่อยากให้แม่ตาย
ไม่อยากให้แม่ตายอ่ะน้องไอติมค่ะ รู้สึกยังไงคะ ประทับใจในอะไรบ้าง
ประทับใจลูกวัวกตัญญูแม่วัวซื่อสัตย์ค่ะ
ประทับใจในความกตัญญูของลูกวัวและความซื่อสัตย์ของแม่วัว แล้วถ้าเด็กๆเป็นแม่วัว เด็กๆจะกลับไปให้พี่เสือกินเป็นอาหารไหมคะ
กลับค่ะ
เอ๊ะทำไมต้องกลับล่ะมีโอกาสหนีแล้ว
เพราะแม่วัวเป็นคนซื่อสัตย์ค่ะ
ความซื่อสัตย์รักษาคำพูดดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ แล้วสมมุติให้เด็กๆ เป็นลูกวัว ที่ยอมตายแทนแม่ เอ๊ะคิดว่าลูกวัวตัวนี้เป็นยังไงคะ
เด็กดี
เป็นเด็กด
ค่ะ เป็นีเด็กกตัญญู
เป็นเด็กกตัญญู ทดแทนบุญคุณของคุณแม่ใช่ไหมคะ ยอมตายแทนคุณแม่ได้อ่าสมมุติว่าให้เป็นเสือบ้าง
ครับ
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว จะทำยังไงดี
สงสารค่ะ
สงสารแล้วทำยังไงดีคะ เมื่อสงสารแล้วทำยังไงดีคะ
เห็นน้ำตาของลูกวัวกับแม่วัว
เห็นน้ำตาของลูกวัวกับแม่วัวแล้วจะทำยังไง
ใจดีค่ะ
ใจดี แล้วจะบอกกับแม่วัวลูกวัวว่ายังไงคะ จะบอกว่ายังไงดี เห็นน้ำตาสงสารแล้ว
หยุดร้องไห้ค่ะ
หยุดร้องไห้ ให้หยุดร้องไห้ แล้วให้ทำยังไงอีก
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
ไม่ไม่กินแม่วัวแล้ว
ไม่กินแม่วัวแล้ว จากที่เสือมีพฤติกรรมเป็นยังไงคะ
ดุร้าย
ดุร้ายแต่ด้วยความ ความรัก ความกตัญญูของใคร
ลูกวัว
ของลูกวัว
กับแม่
ความซื่อสัตย์และการรักษาคำพูดของใครคะ
แม่วัว
อ่าทำให้สิ่งหลายๆหายไปเลย จากเสือที่ดุร้ายก็กลับกลายเป็น เสือที่
ใจดี
ใจ ดี เหมือนเด็กๆนะคะ เด็กๆทุกคนก็เหมือนกัน ถ้าเราเป็นเด็กดีมีความรักความกตัญญูต่อพ่อแม่ เป็นคนซื่อสัตย์ไม่โกหก เราก็จะมีแต่คนรักใคร่ ไปที่ไหนก็มีเพื่อนเยอะ อยู่กับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เป็นยังไงคะ ผู้ใหญ่ก็เป็นยังไงคะ
รักค่ะ
อ่า ผู้ใหญ่ก็จะรักเรา เมตตาเรา แสดงว่าความซื่อสัตย์และความกตัญญู เราควรจะทำไหมคะ
ทำค่ะ
อ่า ทำนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะรอบันทึกความดีจากเด็กๆ ที่เอากลับบ้านทุกวัน เด็กๆกลับไปที่บ้านวันนี้ ให้ไปทำความดีกับพ่อแม่ เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างคะ
บอกรักพ่อแม่
บอกรักพ่อแม่
กอดพ่อแม่
กอดพ่อแม่
หอมแก้มพ่อแม่
หอมแก้มพ่อแม่ ทำอะไรอีก
กราบพ่อแม่
กราบพ่อแม่อ่ะช่วยเหลืองานพ่อแม่ได้ไหมคะ
ได้
อ่าเป็นการแสดงความรักความกตัญญูแล้วก็อย่าลืมบันทึกในสมุดอะไรมาส่งคุณครูคะ สมุดอะไรคะ สมุดบันทึกอะไรคะ
ความดี
อ่าสมุดบันทึกความดีความรักความผูกพันของครอบครัว อย่าลืมเอามาส่งพรุ่งนี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบต่อไป อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
ขอบคุณค่ะคุณครู